สารละลายเป็น solution สมัยผมทำยานี่ไอ้พารานี่ต้องเอาไป ทำเครื่องบีบไปบีบไปแล้วเอากรดเกลือใส่เข้าไปให้มันเหมือนกรดเกลือในกระเพาะแล้วก็กี่นาทีมันละลายหมดเขาเรียก solution time นะ ตกลงอย่างเก่งที่สุดนะ ก็สัก20นาทีแหละ กว่าจะดูดซึมเข้าไปในเส้นเลือดกว่าจะออกฤทธิ์ใช่ไหม ก็ตกลงเวลาจะหายปวดก็ควรจะใช้เวลาสัก 20-25 นาที แต่คุณคุยกับผมแป๊บเดียวหายปวดเลยนะ ตกลงไอ้ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่พาราทำให้เธอหายปวดหัวนะ หายปวดหัวอาจจะเพราะได้คุยกับผมนะ <coughs> แล้วก็ประทานโทษ เชื่อว่า พารามันเก่งมีฤทธิ์ ตกลงนี่ถ้าหากผมให้แป้งกินก็หายนะ เขาเรียกว่า placebo effect ของยา ใช่ไหมตกลงอ่ะละว่ากัน ทีนี้ เรามาดูตรงนี้เจ้าพาราเจ้าน้ำดำที่พวกเรากินเล่นเล่นกันเนี่ย มันจะทำให้ตับอักเสบทำให้ตับแข็งได้พวกเราก็เป็นโรคตับแข็งในเมืองไทยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่ ขายผลิตภัณฑ์ ลดความอ้วนไง นะ โอ้น้ำตาลพิเศษ กาแฟพิเศษ ไม่ได้ใส่น้ำตาลทำให้ไม่อ้วน นะแต่ว่าน้ำตาลที่บอกไม่ได้ใส่นะ ใส่ฟรุกโตสครับ ใส่ฟรุกโตสแล้วก็อ้างว่าใส่น้อยกว่า ก็มันหวานเจี๊ยบ ฮะฟรุกโตสล้วนๆมันหวานเจี๊ยบ ใช่ไหม ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายมันมี เอาน้ำตาลทราย1ช้อนชา5กรัมอ่ะ มันจะมี กลูโคสอยู่ 2.5 มีฟรุกโตสอยู่ 2.5 ความหวานมันก็ไม่พอใช่ไหม แต่ถ้าคุณใส่ฟรุกโตสไป1ช้อนเลยเฮ้ย มันมีฟรุกโตสอยู่5กรัมเลยมันก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาอ้างทฤษฎีไง ไม่ดูดซึมไม่ไปเซลล์ ไม่พูดต่อว่ามันไปตับ แล้วมันไปเปลี่ยนเป็นไขมันพอกตับไม่พูดอ่ะ เอาพูดซะหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ตกลงเอาไง ก็มาบอกว่า พอฟรุกโตสสูงในน้ำอัดลมน้ำผลไม้ก็จะหวานสะใจลูกค้าที่กินก็จะติดรสหวาน ติดรสหวานกลัว กลัวเดี๋ยวเลิก ใส่คาเฟอีนเลยครับใส่ไปสัก50มิลลิกรัมเลยครับ ทีเนี้ย ถ้าไม่ ติดไม่กินน้ำตาลรู้สึกโอ้โหไม่ไหวคือ ขอประทานอภัยนะ แถวดำเนินสะดวกอะเวลาจะเลี้ยงสุนัขเจ้าน้องหมาเราเนี่ย ถ้าจะเลี้ยงให้เฝ้าบ้านนะ ต้องเลี้ยงด้วยน้ำตาลปี๊บของเขาอะ เจ้าสุนัขที่กินน้ำตาลหวานๆเนี่ย ดุระเบิดเลยครับ ดุระเบิด ชาวบ้านรู้หมดเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านต้องเลี้ยงด้วยน้ำตาล ใช่ไหมแต่จะเลี้ยงให้มันน่ารักน่ารักอยู่เป็นเพื่อนลูกหลานเนี่ยไม่ให้กินน้ำตาล นะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะ ไอ้เจ้ากินน้ำตาลเนี่ยเห่าไม่เป็นนะกัดเป็นอย่างเดียวเลยนะ แล้วมันก็จะหงุดหงิดเหมือนคนเลย คนที่ติดหวานเนี่ยถ้าไม่ได้หวานจะหงุดหงิดมากๆแล้ว หงุดหงิดไม่พอถ้าเราใส่คาเฟอีนไปด้วยนะ หงุดหงิดก้าวร้าวด้วยเวลาหิวน้ำตาลกับกาแฟพร้อมกัน ก็จะปวดศีรษะ นะหงุดหงิดแล้วปวดศีรษะตกลง ก็ต้องมาอย่างนี้ครับ กับถ้าหากเขากินเจ้าน้ำอัดลมเขาต้องกินน้ำอัดลมตลอดแหละ <coughs> เขาจะไม่เรียกหากาแฟ ที่ใส่ น้ำตาล ทีนี้พูดถึงมาตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เวลากินกาแฟต้องถ่ายรูปเซลฟี่กับกล่อง กับแก้วกาแฟ80 บาท85 บาทถ่ายสวยๆเลย ไอ้นั่นหนักหนากว่าน้ำอัดลมอีกนะครับ เออ ทำไม ก็ใช้กาแฟพิเศษเลย กาแฟคั่วบด ผ่าน ความร้อนผ่านไอน้ำที่มีความดันเนี่ยแปลว่ากาแฟที่ใส่มันมาหมดเลยนะ มาหมดแล้วเสร็จแล้ว ก็ใส่น้ำตาล เฉลี่ยนะครับ8ช้อนเลยนะครับ8ช้อน แล้วก็ใส่นมนะเดี๋ยวนี้เขาอ้างว่าไม่ใส่คอฟฟี่เมทละเพราะว่าเป็นน้ำมันพืชอันตรายเขาก็ใส่นมก็ดีแล้วครับใส่ นะก็หวานมัน หวานมัน อร่อย กาแฟนี่เยอะเลยนะหวานขนาดไม่รู้รสว่ากาแฟมันขมอ่ะ แล้วก็ดื่มเข้าไป ตกลงตรงนี้ ได้น้ำตาลมากกว่าน้ำอัดลม ได้มากกว่าเลยครับ ก็โก้มากเลยติดเลยครับ นะ ติดเจ้ากาแฟ ขวดกล่องสวยหล่อ นะถือกาแฟอย่างนี้เดินไปในสรรพสินค้าผมเห็นนะต้องถือแก้วเนี่ยเดินไปเดินมาโอ้โหโก้มากเลย85 บาท ใช่ไหม ก็ยังโชคดีนะ เจ้ากาแฟยี่ห้อนี้เดี๋ยวนี้มีเทียบเคียงนะ เชื่อผมไหม กาแฟที่เกิดในปั๊มน้ำมันของประเทศไทยเราเนี่ย นะ ทำกาแฟขายแข่งกับไอ้เจ้ากาแฟหล่อเนี่ย แล้วขายดีนะ แม่ผมเสียใจว่าแกน่าจะใช้ชื่อไทยๆก็ไม่ใช้วะ แกไปใช้ชื่อของทางแอฟริกาเฮ้ยอเมริกาใต้นู่นน่ะ โอ้โหไปทีไรนะจะไปกินนะต้องไปเข้าคิวนะครับ ในสรรพสินค้าอันนึงอ่ะไอ้เจ้าร้านเนี่ย ปกติมันอยู่ในปั๊มน้ำมันคราวนี้มันอยู่ในห้าง ไปเข้าคิวนะ โอ้โหเราไปซื้อหนึ่งแก้ว นะครับ แหมอายๆเลยนะ คนที่ไปเข้าคิวที่ได้บัตรคิวเนี่ยอย่างน้อยต้อง3แก้วเลยครับ แม่เขาก็ทำเก่งเลยนะเขามีถุงไว้เรียบร้อยเลยนะใส่3แก้วหิ้วไปเรียกว่า ฝากกันน่ะ คิดอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ คิดได้อย่างเดียวว่า ติดกาแฟและความหวานของกาแฟสูตรนี้ใช่ไหมเอาละ ก็นะเลิกได้ไม่เลิกไม่ได้อยู่ที่ท่าน ก็ผมว่า ให้รู้นะ ติดอะไรพวกนี้ไม่ใช่เลิกง่ายๆนะครับเลิกยากนะครับ ถ้าใครเลิกได้มาบอกผมผมคำนับให้3ที <laughs> เลิกยากเท่าๆกับเลิกบุหรี่เลยครับ แม่ บุหรี่นะยังติดแค่นิโคตินตัวเดียวนะ เจ้าน้ำอัดลมกาแฟยี่ห้อดังเนี่ย มันติดคาเฟอีนกับความหวานเลยนะครบถ้วน โอ้ยมีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่า เฮ้ยมีคนมีเวรมีกรรมมากกว่านี้อีกเพื่อนบอกทำไม ไอ้เจ้ากาแฟนี่นะมีสูบบุหรี่อีกมวนหนึ่งด้วยเว้ยโอ้ ติดครบถ้วนเลยนั่นน่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะเอายังไงอ่ะอุ้ยผมลืมชวน 029602133 029602134 มีปัญหาเรื่องสุขภาพคุยกันนะครับ มีปัญหาเรื่องกำลังอร่อยกับกาแฟผสมบุหรี่ก็คุยกันได้ครับ พอดีหมดพักครึ่งเดี๋ยวคุยกันใหม่ ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยขณะนี้เราเปิดสายแล้วครับ 029602133 029602134 มีปัญหาอะไรก็โทรมาคุยกัน วันนี้ผมก็เปิดประเด็นเรื่องการ รับประทานสารอาหาร อาหารที่มีใส่ฟรุกโตส แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตหลายๆแห่งพยายามจะบอกว่าฟรุกโตสมันไม่มีอันตราย มันดีกว่าอะไรดีกว่ากลูโคสอะไรก็เล่าให้กันฟัง เจ้าฟรุกโตสเนี่ยมันมีอันตรายมากกว่ากลูโคสเยอะมาก แล้วเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วงี้กินผลไม้ที่มีรสหวานไม่มีอันตรายมากเหรอ <laughs> มันอย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่เอาขนาดเอาไปเอาผลไม้เรามาบีบเอาแต่น้ำ แล้วทำให้ข้น ซึ่งมีแต่น้ำตาลล้วนๆเนี่ยอันตรายมันแทบไม่มีครับถ้าลองเทียบดูนะ เรากินเอายังไงกินส้มแล้วกัน ส้มมันไม่มาแต่ของหวาน ไม่มาแต่กลูโคสฟรุกโตสนะครับ ในส้มมีวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนหมดเลย นะ มีกากใยอาหารครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับอยากคุยกับผู้ป่วย เชิญครับเชิญครับมีผู้ป่วยสนใจคุยกับคุณหมอ ก็มาเรียก ก็จะ
เชิญครับ
ก็พอดี แม่บ้านเนี่ยจะคุยเรื่องไขมัน
อ้าวเชิญ
ก็แกบอกว่าเชิญมาครับ ก็แม่บ้านก็จะคุยเรื่องไขมันนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับเชิญครับ
อยากคุยเรื่องไขมันสักหน่อยนะคะ
ว่ามา
ตอนนี้เป็นไขมันอยู่คิดจะรักษาแต่ว่าไม่อยากรักษาทางอื่น อยากรักษาทางสมุนไพร
เอาปิดทีวีก่อนแล้วคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวครับ ปิดทีวีแล้วคุยทางโทรศัพท์เลยจะได้ชัดนะ
จ้ะ
ชัดเจ๊ละตกลงเป็นไขมันเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงโรคว่าเป็นไขมันน่ะ
คือ ไปเช็คร่างกายวันก่อนนะคะ
ครับ
สุขภาพเสร็จแล้วก็อย่างอื่นไม่เป็นอะไรหมดทุกอย่างแต่ว่ามีไขมันอยู่อย่างเดียว
ไขมันมีเท่าไหร่
266ค่ะ
266แล้วยังไง แล้วกลัวอะไร
ก็บอกว่าหมอก็อยากจะให้กินยา กินยาถึงบอกว่าไม่กินยา คืออยากจะรักษาด้วยสมุนไพร
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ไปตรวจนี่เรามีโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ฮะ มีหรือไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีสักอย่างเลย
มีอะไรมั่ง
อยากจะ ไปเช็คสุขภาพอย่างเดียว
แล้วมีโรคเบาหวานไหม
ไม่มีค่ะ
ความดันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ก็ตกลงไม่มีอะไรสักอย่างแต่ว่าไปดูละมีไขมันเท่าไหร่นะ
มีไขมัน266ค่ะ
266ไขมันดีมีเท่าไหร่
ไขมันดี150 156นะนั่นแหละ
ไขมันดีนะ
ค่ะ
แล้วไขมันไม่ดีล่ะ
เนี่ยไขมันไม่ดีเนี่ย266ค่ะ
ไม่ใช่ไขมันรวมมี250แล้วไม่ไขมันไม่ดีมี100ตั้ง266ล่ะเนาะ
ไขมันอะไรอ่ะในตัวนี้
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เข้าใจว่าไขมันอะไรนะคะ
เวลาไปตรวจไขมันเนี่ยนะมันจะมีเลขอยู่3ตัว นะ ก็อันนึงไขมันรวม แล้วอีกตัวหนึ่งก็ไขมันดีเขาเรียก HDL มันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไขมันไม่ดีเขาเรียก LDL
อ๋อแล้วที่ว่าที่เป็นไขมันรวมนี่มันเป็นไขมันรวมเหรอคะ
ไขมันรวมก็คือไอ้ดีกับไม่ดีรวมกันเป็นไขมันรวม นะ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ดูถ้าสมมติว่าไขมันรวมมี200กว่าใช่ไหม200สมมติว่ามี260
ค่ะ อ๋อค่ะ
เจ้าไขมันดีนี่ส่วนมากมันไม่เกิน60สักทีหรอกมันมีประมาณนั่นแหละ
อ๋อไขมันดีไม่เกิน60ใช่ไหม
ไอ้ไขมันดีนะ
ค่ะ
แล้วไขมันไม่ดีเนี่ย ถ้าไขมันไม่ดีถ้าเราเป็นไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นอะไรสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เขาก็ไม่อยากให้เกิน200หรือ160เวลาหมอก็ดูนะ
ค่ะ อ๋อค่ะนี่ก็ไม่เข้าใจนะหมอคือหมอไม่อธิบาย รายละเอียดอะไรบอกแต่ว่า ไขมันเกินอยู่ไขมันทั้งหมดก็266ถึงนี้หมอเขานัดไปตรวจอีกเดือนกันยา
เดินก็ยา
เขาบอกว่า ค่ะเพราะ
เขาให้ยาลดไขมันมาไหมตกลง
ไม่ให้มาเพราะว่าไม่เอา
ตกลงนี่เราไปโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลหลวง
โรงพยาบาลหลวงค่ะ
โรงพยาบาลหลวงเขาก็รักเรานะ อย่างเงี้ยปกติเขาไม่ให้หรอกยาลดไขมันแพง
ค่ะ อ๋อ
แต่เอาละตกลงเราจะไม่เอาเราจะลดด้วยของเราเองโดยไม่กินยาฝรั่งว่างั้นเถอะเนาะ
ค่ะค่ะอย่างนี้แหละ อยากจะรักษาด้วยสมุนไพรไง
ก็ ไม่ต้องรักษาด้วยสมุนไพร ไอ้ไขมันเนี่ยมีรักษาด้วยหยาดเหงื่อล่ะ
อ่ะ ออกกำลังกายใช่ไหม
เข้าใจไหม ต้องออกกำลังกายอย่างเดียว เผามันเลย
โอ้ ออกกำลังกายอย่างเดียว
เอาไม่ต้องมากด้วยนะวันละ20นาทีพอ
วันละเท่าไหร่นะ
ออกกำลังกายวันละ20นาที
นี่ออกกำลังกายเดินนะเฉพาะเดินอย่างเดียววัน45 นาที
เดินแบบไม่หยุดนะ
เดินไม่หยุดค่ะเดินไม่หยุด
เดินไม่หยุดไม่ต้อง45เอา20นะ
อ๋อแต่ว่านี่สงสัยนะ สงสัยเวลาเดินไม่รู้สึกอะไรเลย ที่จะรู้สึกเหนื่อยหรือเหงื่อออกมันก็ไม่มี
มันก็เหงื่อออกก็ถูกแล้วไงจะลด